สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะก่อนอื่นคุณครูต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณครูชื่อคุณครูนิตยารองเดชนะคะหรือเด็กๆจะเรียกว่าครูจับก็ได้นะคะครูจับเป็นครูผู้สอนในวิชาสังคมศึกษานะคะในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะและก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่เราได้เจอกันผ่านทางคลิปการเรียนการสอนนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สังคหวัตถุสี่ ค่ะเรามาทราบถึงความหมายของสังคหวัตถุสี่ก่อนนะคะนักเรียน สังคหวัตถุสี่นะคะก็คือหลักธรรมที่สร้างความสุขที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะนักเรียน มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่ทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยเกิดความวุ่นวายเพราะฉะนั้นนะคะเราซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมนะคะเราควรจะยึดถือหลักธรรม ตัวนี้นะคะก็คือสังคหวัตถุสี่ เรามาทราบกันเลยค่ะว่าสังคหวัตถุสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะสังคหวัตถุสี่นะคะในที่นี้ข้อที่หนึ่งนะคะทาน หลักธรรมข้อที่สองก็คือปิยวาจา นะคะข้อที่สามคืออัตถจริยา ค่ะและข้อที่สี่สมานตตานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อนะคะในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะหลักธรรมข้อที่หนึ่งก็คือทาน ทานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการกินนะคะนักเรียนไม่ได้หมายถึงการกินหรือการรับประทานนะคะแต่ทานในที่นี้หมายถึงการให้การแบ่งปันและก็การเสียสละนั่นเองนะคะนักเรียนเอาเรามาดูกันนะคะว่า เราเนี่ยเด็กนักเรียนเด็กตัวน้อยๆเนี่ยเราจะ ใช้หลักธรรมในข้อนี้ได้อย่างไรบ้างนักเรียนดูตัวอย่างนะคะที่ครูเตรียมมาให้วันนี้นะคะ จากภาพนักเรียนเห็นไหมคะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกไหมลูกอ่าเขานำอะไรมาให้เพื่อนคะ ถูกต้องแล้วค่ะนำตุ๊กตาใช่ไหมคะเขามีไงคะเขามีตุ๊กตาเล่น แต่เขาก็อยากแบ่งปันเขาก็บอกว่าฉันมีของมาให้เธอจ้า เป็นไงคะ คนที่รับรู้สึกเป็นยังไงคะนักเรียน ดีใจไหมได้ของเล่นดีใจใช่ไหมคะนี่ก็คือเป็นอย่างหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าการให้นั่นเองค่ะเอาอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะการให้หรือว่าทานในที่นี้นะคะไม่ใช่เฉพาะที่เป็นการให้จากบุคคลต่อบุคคลนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีการให้โดยที่ให้อะไรคะ อ่าให้ สัตว์ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราให้อาหารสัตว์อ่าก็ถือว่าเรา ทำบุญทำทานเช่นเดียวกัน ถูกไหมลูกโอเคอ่าดูตัวอย่างนะคะอ่านะคะ ภาพนี้นะคะ นี่คือเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ซึ่งคุณครูเตรียมมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ ยังไงคะ มีเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ และก็คุณครูเนี่ยทำทานให้ทานถือว่าเป็นการให้และก็การเสียสละ เป็นการถวายภัตตาหารใช่ไหมคะลูก แก่พระภิกษุสงฆ์ถูกไหมคะ นี่นี่ก็คือหลักธรรมข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือทานเอาเรามาดู เรามาดูหลักธรรมในข้อที่สองนะคะ ปิยวาจานะคะ ปิยวาจาเอานักเรียนค่ะ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ ปิยวาจา เก่งมากค่ะนักเรียน เรามาดูนะคะ ปิยวาจาหมายถึงอะไร ปิยวาจานะคะ ก็คือการพูดจาที่เป็นยังไงคะนักเรียน สุภาพ ไพเราะนะคะ และก็พูดในสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ คุณครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนของเราเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่พูดจาสุภาพไพเราะแน่นอนเลยค่ะะ เรามาดูนะคะว่า ค่ะคุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนชมนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมคะ มาเจอกับ คุณตาแก่ๆคนหนึ่งนะคะ แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็พูดออกมา
สวัสดีค่ะคุณปู่ จ้า สวัสดีจ้าหลาน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ จากที่นักเรียนได้ฟัง เป็นยังไงคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนพูดจาเป็นยังไงลูก พูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวานใช่ไหมคะอ่ะแล้วคุณตาก็เป็นยังไงอ่า คุณตาก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงและหน้าตาที่ยิ้มแย้มด้วยใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีความสุขไหมคะ มีความสุขใช่ไหมคะ อ่ะเรามาดูอีกสักตัวอย่าง อ่ะเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างนะคะ นักเรียน จากภาพนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีใครอยู่บ้างเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ มีคุณครูและก็นักเรียนใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าคุณครูและนักเรียนกลุ่มนี้เขาพูดจากันเป็นยังไงบ้าง อ่ะเรามาดูนะคะ
สวัสดีครับทุกคน โอ้ วันนี้คุณครูหน้าตาสดชื่นและสวยจังเลยค่ะ ขอบใจจ้าเด็กๆ
นะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน คนกลุ่มนี้พูดจาเป็นยังไงคะ พูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวานใช่ไหมคะ แล้วก็ดูหน้าตาของพวกเขาสิคะเป็นยังไง ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยไหมคะ ค่ะต่อไปก็เป็นหลักธรรมในข้อที่สามนะคะ หลักธรรมในข้อที่สามก็คืออะไรคะนักเรียน อัตถจริยา อัตถจริยาก็คือการทำตนให้เป็นประโยชน์นะคะ การทำตนให้เป็นประโยชน์นั่นเอง นักเรียนลองสำรวจตัวเองสิคะ ว่าวันนี้เนี่ยนักเรียนทำตนให้เป็นประโยชน์แล้วหรือยังนะคะ ตอนนักเรียนอยู่ที่บ้าน ตอนนี้ หรือเมื่อวานนักเรียนได้ทำตัวเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่แล้วหรือเปล่านะคะ ค่ะเรามาดูนะคะว่าเราเนี่ยสามารถทำตนให้เป็นประโยชน์ยังไงได้บ้างนะคะ เราเป็นเด็กตัวเล็กๆถูกต้องไหมคะ เป็นเด็กชั้นป.หนึ่ง เอง แต่เราสามารถที่จะช่วยเหลือหรือทำตัวให้เป็นประโยชน์ยังไงได้บ้าง นักเรียนเคยไหมคะ เคยที่จะช่วยเหลือหรือ อ่าช่วยเหลืองานบ้าน ให้กับคุณพ่อคุณแม่ คุณครูมั่นใจค่ะว่าเด็กๆของคุณครูเนี่ยสามารถแน่นอนเลยค่ะ นักเรียนทำอะไรได้บ้างคะ อ่าบางคนก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ หุงข้าว ล้างจาน ถูกไหมคะ ถึงแม้นักเรียนจะ ตัวยังเล็กแต่นักเรียนก็ทำได้ เรามาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ อีกภาพหนึ่งนักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ช่วยเหลืองานส่วนรวมนะคะ นอกจากที่เราจะช่วยเหลืองานของครอบครัวแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลืองานของส่วนรวม อาจจะเป็นงานของโรงเรียนหรือตามชุมชนก็ได้นะคะนักเรียน นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะนักเรียน นักเรียนลองสังเกตดูซิ เอ๊ะ ชุดเครื่องแบบคุ้นเคยไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ คุณครูก็ได้ไปเอาภาพมา เพราะว่าภาพนี้บ่งบอกให้เห็นว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นยังไงคะนักเรียน ปฏิบัติตัวทำตัวให้เป็นประโยชน์ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ พวกเขาทำอะไรกันเอ่ย พวกเขาก็ช่วยกันเก็บกวาดใช่ไหมคะ สถานที่ภายในโรงเรียน เก็บกวาดขยะพวกเศษใบไม้ต่างๆ เพื่อให้โรงเรียนของเราเนี่ย มีความสะอาด เกิดความสวยงาม ใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนกลุ่มนี้เก่งไหมคะ อ่าเก่ง คุณครูมั่นใจค่ะว่าเด็กๆทุกคนก็ต้องเคยปฏิบัติแบบนี้นะคะนักเรียน ไหมคะ ภาพต่อไปก็เป็นไงคะนักเรียน คุณครูและก็นักเรียนเป็นเป็นยังไงคะ ช่วยเหลือกันใช่ไหมคะ ช่วยกัน พี่ลูกเสือใช่ไหมคะ มีหน้าที่ในการบำเพ็ญประโยชน์ พี่ก็ก็เป็นไง จะมาช่วยเหลือคุณครูนะคะ แสดงว่าพี่ของเขาเนี่ย ทำตนให้เป็นประโยชน์ตรงกับหลักธรรมข้อที่ สาม หลักธรรมข้อที่สามมีว่าอย่างไรคะ ใครตอบได้บ้าง เก่งมากค่ะ หลักธรรมข้อที่สามก็คือ อัตถจริยานั่นเองนะคะนักเรียน เรามาดูหลักธรรมข้อที่สี่นะคะนักเรียน หลักธรรมข้อที่สี่มีว่า สมานตตา สมานตตาก็คือการรู้จักวางตัวให้เหมาะสมกับฐานะนะคะ และบทบาทของตนเอง ฐานะและบทบาทของตนเองเป็นอย่างไรอ่าเรามาดูค่ะนักเรียนดูตัวอย่างจากภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะคะ เดินเข้าโรงเรียนในช่วงเช้า เด็กนักเรียนคนนี้ทำยังไงคะ สวัสดีคุณครู ถูกต้องแล้วค่ะ แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นยังไง เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ คุณครูเชื่อเลยค่ะว่าเด็กนักเรียนของคุณครูเนี่ย ก็ต้องเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนออกจากบ้านตอนเช้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาส่งที่โรงเรียนก่อนลงจากรถหรือออกจากบ้าน นักเรียนก็ต้องเป็นยังไงคะ ต้องแสดงความเคารพ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ถูกต้องไหมคะ แล้วพอมาถึงโรงเรียนนักเรียนก็ต้องสวัสดีคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้อย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักของคุณครู เป็นเด็กที่น่ารักของสังคมนะคะ บางบ้านก็จะมีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือว่าบุคคลที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ เขาบอกว่านักเรียนดูนะคะคำที่คุณครูนำมาให้ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ อ่อนน้อมคนรัก ยิ่งนักคนเกลียด นักเรียนเลือกเลยค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยอยากให้คนรัก หรืออยากให้คนเกลียด คุณครูมั่นใจเลยค่ะ ว่านักเรียนของคุณครูทุกคนเนี่ยต้องเป็นคนน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องเป็นคนยังไงคะ อ่อนน้อมนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นคนอ่อนน้อม เจอใครก็เจอญาติผู้ใหญ่ เจอคุณครู นักเรียนก็ต้องเป็นยังไงคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ เราต้องรู้ฐานะของเรา เราเป็นเด็กเราก็ต้องให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ เราก็มาดูใบกิจกรรมสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่เก้านะคะ ในเรื่องสังคหวัตถุสี่นะคะ นักเรียนฟังคำสั่งดีๆนะคะลูก คุณครูให้นักเรียนเลือกระบายสีภาพที่สอดคล้องกับคำที่กำหนดให้ คุณครูให้นักเรียนเลือกระบายสีภาพที่สอดคล้องกับคำที่กำหนดให้นะคะ คำที่กำหนดให้ก็จะเป็นคำที่เกี่ยวกับสังคหวัตถุสี่นี่แหละค่ะนักเรียน คำแรกนะคะ ทาน นักเรียนดูนะคะ ภาพที่ครูกำหนดให้ นักเรียนเลือกระบายสีภาพให้ตรงกับคำว่าทานนะคะ นักเรียน นักเรียนจะเลือกระบายสีภาพใดนะคะ คุณครูมีมาให้นักเรียนสองภาพค่ะ ข้อที่สองปิยวาจา ปิยวาจาจำได้ไหมคะ หมายความว่าอย่างไร ปิยวาจาก็คือคืออะไรคะนักเรียน ปิยวาจาก็คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวานนะคะนักเรียนเรามาดูภาพกันเลยค่ะ ภาพที่มีให้ก็คือสองภาพเหมือนกัน นักเรียนเลือกดูนะคะ ดูจากภาพภาพไหนคะน่าจะเป็นการใช้คำพูดที่ สุภาพอ่อนหวาน นักเรียนเลือกเลยนะคะ เลือกระบายสีภาพ ย้ำนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะลูก ค่ะเรามาดูในข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ ในข้อที่สามหรือหลักธรรมข้อที่สามมีอยู่ว่าอัตถจริยาถูกต้องนะคะ อัตถจริยาเรามาดูภาพกันเลยค่ะ ภาพที่คุณครูจัดมาให้นักเรียนมีอยู่ด้วยกันสองภาพนะคะสองภาพนี้ภาพไหนคะที่ตรงกับความหมายของคำว่าอัตถจริยา นักเรียนก็เลือกระบายสีภาพได้เลยนะคะ หลักธรรมข้อที่สี่สมานตตา เช่นเดียวกันคุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนเลือกสองภาพเหมือนกันนะคะ ภาพไหนตรงกับความหมายของคำว่าสมานตตานะคะ นักเรียนก็เลือกระบายสีได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำใบงานของแต่ละวิชานะคะ นักเรียนเนี่ยต้องเขียนชื่อนามสกุล ชั้นและเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณครูขอย้ำนะคะ ใบงานเนี่ยนักเรียนต้องเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเนื้อหาในวันนี้นะคะ สังคหวัตถุสี่ยากไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลใส่ใจรักษาสุขภาพด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณครูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ